ขอต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สู่ชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นการปรับตัวของพืชแล้วก็การปรับตัวของสัตว์นั่นเองนะคะ มาทบทวนความรู้เดิมของเรานะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไป ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเขานั่นเองนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าไม้ก็อย่างเช่นพวกกวางเสือแล้วก็ช้างนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนะคะ ก็เป็นมดแล้วก็ต้นไม้นะคะที่อาศัยอยู่ในดิน และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ ก็คือบัวนะคะ ดอกบัวเป็นพืช เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะ แล้วก็กบแล้วก็ปลานั่นเองนะคะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยแตกต่างกันออกไป เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเขานั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งพืชและสัตว์จากที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตจะสามารถดำรงอยู่ได้นะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็จะเกิดการสูญพันธุ์ไปได้นะคะคำว่าสูญพันธุ์สูญพันธุ์หมายถึงอะไร สูญพันธุ์หมายถึงการไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นอยู่บนโลกใบนี้แล้ว เราจะเรียกว่าการสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ ถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการปรับตัวให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นก็จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ การปรับตัวของพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด พืชแต่ละชนิดจะเจริญเติบโตได้ดีต่างๆกันไป พืชบางชนิดนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีบนบก บางชนิดก็เจริญเติบโตได้ดีในน้ำ และบางชนิดก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้งนั่นเองนะคะ ถ้าเรานำพืชไปปลูกในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต พืชก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรืออาจจะตายไปนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงจัดเป็นพืชผลไม้ เป็นพืชผลนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในพื้นที่ที่เป็นดินร่วนนะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ แหล่งน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นกระบองเพชรก็เจริญเติบโตได้ดีในที่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นดอกบัว ดอกบัวก็เจริญเติบโตได้ดีใน ที่ที่มีแหล่งน้ำถ้าไม่มีแหล่งน้ำดอกบัวก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชก็จะต้อง ดำรงชีวิตนะคะอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ถ้าเราจะไปปลูกมะม่วง ไว้ในแหล่งน้ำจะปลูกได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะว่ามะม่วงเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากอย่างเช่นเดียวอย่างเช่นดอกบัวนะคะอย่างบัวเนี่ยเขาต้องการน้ำมากเราจะไปปลูก กระบองเพชร ในที่ที่มีน้ำมากๆก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าลักษณะของพืชแต่ละชนิดนะคะมันก็จะเหมาะสมกับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นการปรับตัวให้กลมกลืนหรือว่าจัดตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่จากสิ่งแวดล้อมเดิมเพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตนั้นอยู่รอดนะคะพ้นจากศัตรูอันตรายต่างๆสิ่งมีชีวิตใดไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะถูกศัตรูรบกวนอาจจะสูญพันธุ์หรือว่าล้มตายไปนั่นเองนะคะในที่แห้งแล้งพืชปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับขี้ผึ้งนะคะเคลือบอยู่ที่ใบแล้วก็ลำต้นของเขา พืชเนี่ย อาศัยนะคะ <coughs> พืชที่อาศัยอยู่ในน้ำมักจะมีลำต้นที่อวบน้ำอย่างเช่นผักตบชวาสังเกตดูนะคะที่ลำต้นของผักตบชวานะคะ จะเหมือนกับมีฟองน้ำอยู่ภายในลำต้นของเขา มันช่วยทำให้ลำต้นของเขาลอยตัวอยู่ในน้ำได้เหมือนกันกับผักกระเฉดค่ะจะมีเหมือน เป็นนวมห่อหุ้มเอาไว้เราจะเรียกตรงนั้นก็เราก็จะเรียกมันว่าเป็นนมของมันนะคะก็คือมองดูเหมือนจะคล้ายๆเป็นฟองน้ำนะคะผักกระเฉดก็จะมีเหมือนกันนะคะ ลักษณะเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้พืชนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสถานที่ที่เขาอยู่ได้นั่นเองค่ะ พืชที่เจริญเติบโตนะคะในแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไปนะคะจะมีลักษณะของลำต้นใบรากนะคะที่เหมาะกับการดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่ต่างๆกันนะคะอย่างเช่นนะคะกระบองเพชรนะคะเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทรายมีการปรับตัวเนี่ยโดยเปลี่ยนใบให้มีขนาดที่เล็กลงคล้ายๆกับเป็นหนามและผิวของเขานะคะผิวโดยรอบนอกลักษณะมันจะเป็นมันๆคล้ายกับมีขี้ผึ้งเคลือบอยู่นะคะ ลักษณะเหล่านี้นะคะมีขึ้นก็เพื่อลดการสูญเสียน้ำถ้าจำง่ายๆก็คือใบของกระบองเพชร จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะมันจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั่นเองเราจะเรียกง่ายๆว่าเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามนั่นเองค่ะต่อไปนะคะอย่างเช่นก้านของใบผักตบชวานะคะหรือว่ารากของจอกแหนนักเรียนน่าจะเคยเห็นเนาะคุณครูน่าจะเคย เปิดรูปให้ดูไปแล้วว่าเป็นพืชที่มันอยู่ในน้ำจะลักษณะมันจะเป็น พองๆอวบ ลำต้นอวบๆนะคะสังเกตดูภายในมันจะมีช่องว่าง เป็นเหมือนกับฟองน้ำเหมือนมีอากาศอยู่ภายในมันจะช่วยทำให้ผักตบชวาเนี่ยมันลอยน้ำได้นะคะ ลำต้นของผักกระเฉดมันก็จะมีนวมหุ้มคล้ายๆกับฟองน้ำเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะคะเป็นสีขาวๆหุ้มอยู่ภายนอกก็จะทำให้ลำต้นของผักกระเฉดเนี่ยลอยน้ำได้ดีนะคะส่วนตำลึงนะคะตำลึงก็จะมีต้นอ่อน นะคะแล้วก็เลื้อยพันไปตามต้นไม้อื่นๆได้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะพิเศษของต้นตำลึงส่วนโกงกางแถวบ้านเรานี่จะไม่ค่อยมีราชบุรีจะไม่ค่อยมีจะไปมีตามที่อยู่ ติดกับชายทะเลนะคะป่าชายเลน ต้นโกงกางเนี่ยจะมีการพัฒนารากนะคะรากของต้นโกงกางเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นรากแบบค้ำจุน มันจะมีขึ้นมากเลยเดี๋ยวคุณครูจะเปิดรูปเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะก็คือรากของต้นโกงกางเนี่ย มันจะแบบมีรากเยอะก็คือมันกันลมคลื่นลมที่มันอยู่ทะเลอะไรพวกเนี้ย น้ำขึ้นน้ำลงต่างๆรากของมันที่มันโกงกางเขาถึงเรียกว่ามันเป็นโกงกางเพราะว่าเดี๋ยวเปิดดูไปดูรูปเดี๋ยวเราก็จะไปดูรูปกันว่าต้นโกงกางมันเป็นแบบไหนทำไมถึงมันต้องมีรากแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนไปถึงโกงกางดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นต้นอะไรเรารู้จักอยู่แล้วว่าก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเองนะคะกระบองเพชรก็คือเปลี่ยนใบ ของมันให้กลายเป็นหนามเพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเขาที่อยู่ในพื้นที่ที่มันแห้งแล้งถ้าพื้นที่แห้งแล้งมากๆเนี่ย ถ้าใบพืช มันมีขนาดใหญ่มันก็จะเกิดการคายน้ำมาก พอคายน้ำมากเป็นไงคะมันก็จะตายนั่นเองเพราะฉะนั้นกระบองเพชรมันจึงเปลี่ยนขนาดใบของมันให้มีขนาดที่เล็กลงเล็กจนเหมือนกับเป็นหนามนั่นเอง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หนามหรอกค่ะมันก็คือเป็นใบของมันนั่นเองถ้ามีขนาดใบที่เล็กมันก็จะคายน้ำได้น้อย พืชก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ต้นกระบองเพชรก็เลย อยู่ในทะเลทรายได้ถามว่าเอาต้นมะม่วงไปปลูกในทะเลทรายมันก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ นะคะ ไปดูนี่ไงต้นโกงกางของเราดูลักษณะของต้นโกงกางเห็นไหมดูรากระโยงระยางโกงกางเก้งก้างมากเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับทะเลอยู่ใกล้กับน้ำลมพัดพามามันก็คือจะเข้ามาตามซอกเนี้ยถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเป็นรากใหญ่ๆอยู่เนี้ยน้ำพัดเข้ามาตึ้งมันก็จะเป็นไงไปเลยคะมันก็จะล้มไปเลยมันก็จะพังหักไปเลยอันนี้ก็คือเป็นลักษณะพิเศษของต้นโกงกางนะคะอันนี้ก็ผักตบชวานะคะเคยผ่าให้ดูแล้วเนาะผ่าดูข้างในมันก็จะเป็นเหมือนมีฟองน้ำไปทำงานศิลปะได้อันนี้ไปปะสวยงามมาก นะคะอันนี้ก็ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมที่ 1.1 นะคะการกิจกรรมที่ 1.1 โดยการที่ให้นักเรียน เปิดหนังสือเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมที่ 1.1 ก็คือใบพืชที่ แห้งแล้งนะคะ เก็บน้ำไว้ได้อย่างไร อันนี้ก็คือจริงๆอยากให้มาทำพร้อมกันที่โรงเรียนแหละ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วยก็ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์นะคะ มันไม่ยากมาก มีแค่ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำ2ก้อน ถุงพลาสติกใส1ใบ ยางรัด1เส้น แล้วก็จานพลาสติก2ใบนะคะ แล้วก็กรรไกร แค่นั้นเอง ให้นักเรียนอ่านขั้นตอนวิธีการทำตามในหนังสือเลยนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนจดบันทึก แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุด ที่นักเรียนมีนะคะ อันนี้เป็นงานชิ้นที่1นะคะ ที่นักเรียนจะต้องมีส่งคุณครูนะคะ ให้ตอบคำถาม ก่อนการทดลองตามหนังสือเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่เราจะทำกิจกรรมกัน ถุงใบแรกนะคะ ฟองน้ำใบแรกก็คือใส่ถุงแล้วก็เจาะรู นะคะ อีกอันนึงเป็นฟองน้ำที่ไม่ต้องใส่ถุง ใส่ถุงเนี่ยก็เปรียบกับเสมือนกับพืชที่มี ขี้ผึ้งเคลือบเอาไว้ แต่เราเจาะรูเพื่ออะไร เพื่อให้มันสามารถระบายน้ำได้บ้าง เหมือนกับเป็นปากใบของพืช ส่วนอันนี้ก็คือแบบไม่มีที่เคลือบเลย เราก็จะมาดูกันว่า ใบพืชที่มันแห้งแล้งเนี่ยมันจะเก็บน้ำไว้ได้อย่างไร อันนี้ก็คือเป็นการทดลองนะคะ แทนกระบองเพชรนั่นเองแทนกระบองเพชรนั่นเองนะคะ พออันนี้กิจกรรมอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีใบงาน ไม่ใช่ใบงานสิ ให้กิจกรรมให้นักเรียนวาดภาพแล้วกันนะคะ เป็น วาดภาพ ระบายสีนะคะ การปรับตัวของพืชทะเลทรายนะคะ พร้อมกับระบุชื่อพืช แล้วก็การปรับตัวของพืชทะเลทราย จะวาดเป็นกระบองเพชร หรือจะวาดเป็นต้นอื่นก็ได้ที่มันสามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้ วาดตกแต่งให้สวยงามเลย เต็มหนึ่งหน้ากระดาษได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถ วาดภาพเต็มหนึ่งหน้ากระดาษได้เลย การส่งงานนะคะ การส่งงานอันนี้ หัวข้อตรงนี้ก็เดี๋ยวหยุดดูหัวข้อไว้ได้นะคะ ก็คือให้วาดภาพระบายสีนะคะ การปรับตัวของพืชทะเลทราย พร้อมระบุชื่อและ การปรับตัวของพืชทะเลทรายนะคะบอกชื่อแล้วก็การปรับตัวนะคะ การส่งงานคุณครูขอเป็นภาพถ่ายก็ได้ค่ะ ขอเป็นภาพถ่ายของภาพวาดนะคะ ภาพถ่ายของภาพวาดที่นักเรียนวาดนะคะ ส่วนอันที่เป็นการทดลองถ้าไม่สะดวกจริงๆ ถ้านักเรียนไม่สะดวกจริงๆ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นกิจกรรมนี้ขอให้ทุกคน ส่งคุณครูทุกคนนะคะ เป็นถ่ายภาพวาดที่นักเรียนวาดลงไปในสมุดนะคะ เป็นสมุดเก่าก็ได้ ถ้านักเรียนไม่มีสมุดใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบกิจกรรมนะคะกดกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ หวังว่านักเรียนทุกคนจะพอเข้าใจนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามคุณครูมาได้เลยนะคะ สอบถามผ่านครูประจำชั้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นก็จะส่งข้อความกลับมาหาคุณครู แล้วคุณครูก็จะตอบปัญหาให้นะคะ หรือใครมีเบอร์ติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่คุณครูได้เลยนะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ